อำเภอเขาชะเมา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดระยอง ห่างจากศูนย์ราชการจังหวัดระยอง ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร มีพื้นที่การปกครองทั้งหมด สองร้อยหกสิบเก้าจุดเก้าห้า ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบแปด ไร่ มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดชลบุรี และจังหวัดจันทบุรี โดยมีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับอำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี ทิศตะวันออก ติดต่อกับอำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี ทิศใต้ ติดต่อกับอำเภอแกลง จังหวัดระยอง ทิศตะวันตก ติดต่อกับอำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง ข้อมูลการปกครอง อำเภอเขาชะเมา แบ่งพื้นที่การปกครองตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ออกเป็น สี่ ตำบล ยี่สิบเก้า หมู่บ้าน โดยแบ่งออกเป็น สี่ ตำบลดังนี้ หนึ่ง ตำบลชำค้อ มีจำนวนหมู่บ้านทั้งหมด เก้า หมู่บ้าน สอง ตำบลห้วยทับมอน มีจำนวนหมู่บ้านทั้งหมด แปด หมู่บ้าน สาม ตำบลน้ำเป็น มีจำนวนหมู่บ้านทั้งหมด เจ็ด หมู่บ้าน สี่ ตำบลเขาน้อย มีจำนวนหมู่บ้านทั้งหมด ห้า หมู่บ้าน อำเภอเขาชะเมา มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จำนวน สี่ แห่งแบ่งออกเป็น เทศบาลตำบลหนึ่งแห่งคือเทศบาลตำบลชำค้อ แบ่งออกเป็น องค์การบริหารส่วนตำบล สาม แห่งได้แก่ หนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลเขาชะเมา สอง องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเป็น และ สาม องค์การบริหารส่วนตำบลเขาน้อย อำเภอเขาชะเมา ขอนำเสนอประเด็นปัญหาและความต้องการเชิงพื้นที่ในอำเภอเขาชะเมา ดังนี้ หนึ่ง ประเด็นปัญหาสิทธิในที่ดินทำกิน โดยสาเหตุของปัญหา พื้นที่อำเภอเขาชะเมานั้นเกือบทั้งอำเภออยู่ในเขตป่าสงวนและเขตอุทยาน มีเพียงบางส่วนในตำบลชำค้อและตำบลน้ำเป็นเท่านั้นที่มีเอกสารสิทธิ์ คิดเป็นเนื้อที่ประมาณ สามหมื่นห้าร้อยยี่สิบสี่ ไร่ จากพื้นที่ทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบแปด ไร่ ที่เหลืออยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง ประมาณ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบ ไร่ ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าบ้านนาทุ่งควายกิน ประมาณ ห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ไร่ และอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไน ประมาณ สามหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นและสร้างความเดือดร้อนคือ การตัดโค่นต้นยางพาราที่หมดอายุเพื่อปลูกทดแทน การรับรองเขตที่ดินทำกินเพื่อขอรับเงินสงเคราะห์จากกองทุนสวนยาง และการไม่มีหลักฐานที่ดินเพื่อใช้แปลงเป็นทุน แนวทางการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นของอำเภอ คือ หนึ่ง ได้ยึดถือมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพ พันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ได้สำรวจตรวจสอบเขตพื้นที่ป่า และตรวจพิสูจน์และรับรองสิทธิการอยู่อาศัยทำกินแก่ราษฎรไว้เพื่อหลักฐานอ้างอิง สอง สามารถตัดโค่นต้นยางที่หมดอายุได้ และไม่สามารถปรับพื้นที่หรือขุดสระน้ำเพื่อเปลี่ยนเป็นสวนผลไม้ได้ สาม จัดประชุมคณะสำรวจข้อมูลผู้ครอบครองที่ดินในที่ดินของรัฐ เพื่อเร่งรัดการออกสมุดประจำตัวแก่ผู้ได้รับอนุญาตให้ทำกิน ตามนโยบายรัฐบาลและคทช.ที่ต้องการให้ประชาชนสามารถอยู่อาศัยทำกินในพื้นที่ป่าได้มีความมั่นคงในที่ทำกิน และเพื่อการพัฒนาพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยดำเนินการออกสมุดประจำตัวแก่ผู้ที่ได้รับอนุญาตให้ทำกินในตำบลชำค้อจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม แปลง และคณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัดระยอง ได้อนุมัติในพื้นที่ตำบลห้วยทับมอนแล้ว จำนวน ห้าร้อยสามสิบสี่ แปลง ส่วนพื้นที่ที่เหลืออยู่ระหว่างดำเนินการ ปัญหาช้างป่าออกนอกเขตพื้นที่เข้าทำลายพืชผลของเกษตรกร ปัจจุบันมีช้างป่าจากอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง และในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนออกนอกเขตเข้าทำลายพืชผลของเกษตรกร ทำให้ไร่สับปะรด สวนผลไม้และไร่กล้วย ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากในแต่ละปี โดยเฉพาะในฤดูแล้งจะออกมาหากินและจะกินพืชไร่ไปด้วย แนวทางการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นของอำเภอเขาชะเมา คือ หนึ่ง ประชาสัมพันธ์ให้ราษฎรปรับเปลี่ยนการปลูกพืชที่ไม่เป็นอาหารช้าง สอง การจัดทำแหล่งอาหารดินโป่ง รอบเขตพื้นที่ปลูกพืชที่เป็นอาหารช้าง สาม จัดประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอเขาชะเมา เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนจากช้างป่า สี่ จัดตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยและได้รับผลกระทบจากช้างป่า ห้า จัดชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว เฝ้าระวังช้างป่า อำเภอเขาชะเมา กลุ่มกรีนคีรี เพื่อเฝ้าระวังช้างป่าและสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่อนุรักษ์ ปัญหากระแสไฟฟ้าในพื้นที่อำเภอเขาชะเมาไม่เสถียร โดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้ง ชาวสวนมักจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าสูบน้ำจำนวนมากเพื่อรดน้ำพืชผลทางการเกษตร ทำให้กระแสไฟฟ้าตก แนวทางแก้ไขในเบื้องต้นของอำเภอเขาชะเมา คือ หนึ่ง อำเภอได้แจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการรับทราบปัญหาและหาแนวทางแก้ไข สอง ประชาสัมพันธ์ราษฎรในพื้นที่ให้ระวังหากมีกระแสไฟฟ้าดับให้ถอดปลั๊กอุปกรณ์ไฟฟ้าทันที